d ด s ันได้เปิดตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในประเทศไทยกับไดสัน360วิสเนฟหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทั่วไปถึง6เท่าสามารถเก็บฝุ่นตามขอบห้องได้หมดพร้อมระบบนำทางอัจฉริยะ360องศาเรารองไปรับชมรับฟังข้อมูลจากทาง with, วิศวกรของไดสันที่ได้เดินทางมาในประเทศไทยนะครับเพื่ออธิบายถึงผลิตภัณฑ์ใหม่กันในคลิปนี้ได้เลย Good afternoon, everyone. My name is uh, I'm a product owner of the robotic software at Dyson. And today I'm very excited to share with you our latest. So, so, can you please walk us through this technology so we can see more and know more about it? Yes. So, first of all, about the pickup, I'll share with you in this setup. Okay. As you may already know, uh -huh. um, our, our uh, machine suction power is actually six times stronger than any other product in the market. Wow. So this is because of the hyper motor and the root cycle technology, our signature technology in, in our home, and also to decide where you should go next do not miss any coverage. ว้าวบอกเลยว่ามุมมองของเครื่องนี้ไม่ธรรมดาเลยคะเป็นแบบ60 degree เลย360องศาแล้วก็สามารถตรวจจับ How many sensors are there in this machine? Yes, there are actually 26 sensors mm. which will help it to avoid obstacle when it cleans around your home and it allows it to climb as as high 21 m m นอกจากกล้องนะคะที่จับได้360องศานะคะเรายังมีเซนเซอร์อีก26เซนเซอร์ในเครื่องนี้นะคะทำให้เราสามารถดีเทคตรวจจับได้ว่ามีสิ่งกีดผ่านตรงไหนบ้างนะคะรวมถึงถ้าเกิดว่ามีโฟมอะไรเงี้ยก็สามารถดีนได้ถึง21มิลลิเมตร special o t h e yeah so other than the strong suction power we also have this um call it three action yes at the end of the c day I'm not sure showing r e a a h So a can see this mat is a m a p after it you cleans your home So through this uh, report you are able to see where the d i r i s t a r e in your home And you can change the cleaning mode a c c o l d i n g l y in the next week a t s so cool คือเครื่องนี้นะคะสามารถสร้างแบบในบ้านของเราได้นะให้เขาจดจําเลยว่าห้องเราส่วนไหนอยู่ตรงไหนสามารถสร้างหลายๆแบบ so many maps in one house it as well และหลังจากนั้นนะคะเราสามารถติดตามการทําความสะอาดนะคะได้รับรายงานตลอดเลยว่าทําความสะอาดเป็นยังไงบ้างห้องไหนสุขปรกมากสุขปรกน้อยต่างๆอ่านเป็นรีพอร์ตได้เลยค่ะ so interesting และนอกจากนี้ไดสันยังได้เปิดตัวไดสัน w a ชจีวัเครื่องถูพื้นอัจฉริยะรุ่นล่าสุดออกแบบมาเพื่อทำความสะอาดพื้นอย่างหมดจดดับจับสิ่งสกปรกทั้งเปียกและแห้งได้ในครั้งเดียวกัน มาพร้อมกับถังบรรจุน้ําสะอาดขนาด1ลิตรสามารถทําความสะอาดในพื้นที่ได้ถึง290ตรางเมตรเช็ดและล้างได้ในตัวเดียวนอกจากนี้ความสามารถพิเศษคือในถังน้ํายังสามารถแยกกากสกรปรกและน้ําสปกออกจากน้ําสะอาดที่บรรจุไว้ดังในคลิปที่เห็นนี้ได้ด้วยครับ the solid has a 500 micron mesh. Okay, 500 micron mesh to separate the solids uh, in the d r i s r a and the water is pumped into the tank. ก็เมื่อกี้นะคะเราให้ดูเวลาค่ะว่าด้านในเครื่องเนี่ยเขาจะมีแปลงนะคะที่สามารถคัดแยกขยะของเศษที่เป็นแบบของเหลวแล้วก็ของแห้งได้นะคะส่วนตัวเทรดถาดตรงนี้นะคะเขาก็มีตะข่ายที่เป็นเมชแบบ500 microfiber ที่สามารถแยกคัดกรองขยะของเศษได้แบบสุดยอดมากๆเลยค่ะ Wow, and it's removable, and then you can wash it very easily, right? Yeah. Away. So the solids will be kept here, and as you see in the machine, we have a bit of dirty water over here. So the machine is actually powered by an extraction pump, and it immediately collects the dirty water uh, into a 0.8 liter capacity dirty water tank located over here. Okay. Ah. So it's gonna pour it. So this is a common stain that we face during uh, development. Okay. รอดูเลยนะคะมีหนังยางมัดผมนะคะกาแฟแล้วก็สีนะคะหนังยางมัดผมนี้ก็คือแทนเช่นผมเช่นขนได้ทุกอย่างเลยวินเทอว้าวโอ๊ยกอดกันสู้โคขอเรานะครับครับครับคะั b คร n บค n ับครับ l a ั s ครับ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 ค e ับครับค e ับครับค สองปีและ a ้าร0อคก็เก็ตลบใช้เวลาสอปีแล้วก็มีโปรโตไทป์ห้ารอโปรโตไทป์นั่นเองค่ะ so